2 1เลย
ต้องเปิดเพลงด้วยไหมอ่ะ
ไม่
เปิด
เย้ เย้ สวัสดีทุกคนเลยนี่ฝากของแพงนะเนี่ยจงรู้ไว้เลยว่ามิติสวรรค์เนี่ยคือโคตรโคตร the best เลยคลาสนี่คือไพศาลมากเนาะการที่คุณได้อยู่ในท่ามกลางมิติสวรรค์เนี่ยในชีวิตจริงนี่มันมหาศาลมากเนาะแล้วมีเคล็ดลับมีของแพงแจกอยู่ในคลาสนะลูกก็ไปติดตามมาได้นะแต่วันนี้ฝากของแพงนะจงอยู่ใน flow บนให้นานมากพอนะจนคุณเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกับความมหัศจรรย์แพงมากเย้ วู้
ใครอยากมาลิ้มรสไงงานวันเกิดงานวันเกิ
ไหนมาพูดสิมาพูดแล้ว
ด วันเกิด
เมื่อกี้เป็นไงสนุกไหม
เย้ สนุกมา
โอ้ยเป็นอะไรที่ฟินมากมี
ก
moment มหัศจรรย์มาอีกแล้วอ่ะ
เย้
น่ารักมากเลยอ่ะเป็นอะไรที่ the best
นี่ขนาด ยังไม่วันงานนะถ้าวันงานจะขนาดไหน
เย้
พวกเราซ้อมมิติสวรรค์กันเรียบร้อย
<laughs> ใครอยากลองลิ้มรสมิติสวรรค์ว่ามันเป็นยังไงเนาะก็ไป ยีบประจองบัตรนะจ๊ะวันที่14ธันวาคมนี้เราเจอกันในสวรรค์เย้
กับงาน
ไง
Celebrate
วิซันตา
ซ ตา
ซา ดีดมากดีดมากเอ๊ดูดิโหสวยมากนี่วู้ ฟินนะ
ดุ้งดุ้งดุ้งอู้สวยมาก
เนี่ยโห นะเดี๋ยวเราเจอกันใครอยากจะมาลิ้มรสนะมิติสวรรค์เจอกันในวันงาน Celebrate with Santa Sauce นะลูกแล้วก็ ไปจองบัตรกันด้วยจ้าใกล้เต็มแล้วนะจ้าเย้
แล้วเจอกันมา enjoy ด้วยกันนะ
อย่าคิดเยอะนะคิดเยอะอดมานะลูกนะใครไม่ได้คิดเยอะได้เจอกันเย้บ๊ายบาย เย้จุ๊บ